มื้อนี้ หวัดดีค่ะ มื้อนี้สิแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ หน่อไม้สดเนี่ยใส่ มีเห็ด มีเห็ดแล้วก็มี อู้ น่าได้กลับบ้าน ปานใดสิได้กลับบ้าน
ตั้งกล้องที่ละ
เดี๋ยว
เอาไป
พอข้าวเหนียวแล้ว ข้าวเหนียวแล้ว
นี่ เดี๋ยว ท่านได้ใส่ของเครื่องครบ เอาไป 38 เด้อ อันนี้เบอร์ใดนี่ 32 ติ
อันนี้เบอร์อีหยังวะ
32
นี่ไง
งวดหน้าต้องเบอร์
เห็ดเฟียง เห็ดยอดบักอือ เห็ดหูหนู เห็ดอีปุ่น เห็ดหอม แกงหน่อไม้นี่ เต็มหม้อ หม้อกอกเลย
คำว่าหม้อกอกแสดงว่ามันเต็มคัก
เต็ม ป้า เต็มอีหลี
ท่านได้ใส่ผักอีตู่อยู่
นี่ผักอีตู่
บ้านคนไทยก็เอิ้นแมงลัก
ใส่ผักอีตู่เข้าไป
บ้านผักอีตู่คืออีหยังนี่ล่ะ เอิ้นคือกันบ่ล่ะ
กันหมดแล้ว บ้านเฮาผักอีตู่เนี่ย เอาคนก่อน นี่ไง เต็มหม้อ หม้อกอกเลย แกงหน่อไม้สดนี่พี่น้อง หม้อน้อยโพด หม้อเบอร์อิหยังนี่
เบอร์ 32
32
แกงยังไงก็ล้นหม้อสุดยอด ไปมาก็ลืมซื้อหม้อเนาะ ซื้อมาจากใบหนึ่งเนาะ
นี่แหละ เต็มคักอีหลี คุณ ถ้าแซ่บอยู่ แกงหน่อไม้สดใส่ยอดบักอือ ใส่เห็ด ใส่เห็ดหลายอย่าง
เดี๋ยวสิถ่ายวิดีโอกันก่อน ใบแมงลักเสร็จนะ แกงเสร็จนะ พี่ก็ ทีนี้พี่ก็ข้าวโพดมาจากโคราช สองหม้อ
ใส่ตู้เนี่ย เต็มคักเต็มเนี่ย
เต็มเลย พวกข้าวเหนียว นี่ สี่หม้อ ห้าหม้อ โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย
มีแต่หม้อน้อยโพด
มา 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 มากินด้วยกัน
นั่น พี่น้อง แกงหน่อไม้สดใส่
ใส่หยังคือบ่เห็นมันนี่น่ะ ใส่
อ่ะ ซิมใหม่ ซิมใหม่ ซิมใหม่
ป๊าด คือแซ่บแท้ เดี๋ยว เดี๋ยว ใส่ปลาร้าขนาดบ่ทันใส่ชูรสนี่
ปาด แซ่บบ่แซ่บก็ต้องใส่ มันเป็นยาเสพติด ชูรสน่ะ
ป๊าด คือแซ่บแท้ ไปไป พ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บ ป๊าดโถ เบิ่งแต่ผู้เฮ็ดเหี่ยแตกเหี่ยแตน ใส่ผงชูรสจักหน่อยเนาะ
ใส่
ว่าสิบ่ใส่ดอก มันแซ่บแล้ว
แซ่บ
ใส่จักหน่อยก่อน สิว่า ก็เอิ้นฝีมือล้วนๆ คันบ่ใส่ก็สิบ่คือ
แซ่บ ว่า คนละซิม พอปลาแดกก็แซ่บจ้ะ
มันอยู่ที่ฝีมือ ป๊าด เอาไปเลี้ยงใส่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาไปเลี้ยงพระใส่ล่ะ คุณอาจจะเบิ่งแน่ โอ้ มานี่ข่อยสิซิมให้เบิ่งบาดนี่
แซ่บ
ป๊าด แซ่บปลาร้าปลาเดือคักเด้อบัดนี้ แซ่บอีหลี เจ้าซิมเบิ่งเด้อ เอา ซิมมึงเหรอ แซ่บ พอแล้ว
แซ่บก็โอเคจ้ะ
ซิมเบิ่งหน่อย แซ่บ แซ่บ แซ่บหน่อย
สิแซ่บแล้วเนาะ แซ่บ บ้านเฮา แซ่บ เขาแกงเองเนาะ มันบ่คือซื้อเฮา บ่คือเฮาซื้อกินเนาะ ก็คือเฮาซื้อกินเด้ หน่อไม้สด หน่อไม้ภูเขาเอิ้นหน่อไม้หยัง เอิ้นหน่อไม้ฮวกเนาะ